เจฟเจฟเจฟ
ฮะ
ถ้าเกิดว่าเดี๋ยวเดี๋ยวกันนะถ้าเกิดว่าจะเข้าเซิร์ฟพี่อ่ะ เดี๋ยวคิวต้องโหลดดาวน์โหลดตัวเดี๋ยวพี่คิวต้องเอ้ยเจฟต้องดาวน์โหลดไอตัวนี้ก่อนเพราะว่ามันมันจะทำให้เข้าเซิร์ฟพี่ได้ พอดาวน์โหลดเสร็จปุ๊บเดี๋ยวพอดาวน์โหลดอะไรเสร็จปุ๊บเดี๋ยวทิเดี๋ยวทิวบอกต่อว่าทำอะไรต่อ
โอเคโอเคโอเคก๊อปลิงก์ดิ
เพราะว่ามันต้อง เพราะว่ามันต้องดาวน์โหลดไอตัวนี้ด้วย
ก๊อปลิงก์ใช่ไหม
อ่ะฮะเข้าไปในนี้เลยก็ได้
แล้วก็ดึง ดึงได้แล้ว Five Nights Freddy
ฮะไม่ใช่อันนั้นมันเป็นชื่อหลอกเฉยๆลองเข้า มันเป็นตัวเชื่อมต่ออ่ะ
ถ้าเป็น Five Nights Freddy นี่กูไม่โหลดนะ
<laughs> ไม่ไม่ไม่ เป็นไงเจฟเจอเพื่อนเก่า เป็นไงเจฟ
ตกใจที่ไหน
เจอเพื่อนเจอเพื่อนเนี่ย โอเคครับ
โอ้ย
เจฟเป็นไงเจอเพื่อน
ตกใจหมดเลย โอ้ ฮัลโหลคิว
ฮัลโหลฮัลโหล เป็นไงเจอเพื่อน
มึงจะส่งอะไรมึงเนี่ย
เพื่อนเขาขอมา โอ้ไปละสวัสดีครับ